ทีนี้เชฟไนท์ก็ไปตลาดมา
ใช่ครับ
ไปได้อะไรมามั่ง
ชะอม จับวุ้นเส้นมา
ชะอมชะอมเป็นแบบนี้นะ
ครับผม
วุ้นเส้นตามังกรคู่
ครับผม
ทุกที่เราใช้ต้นสงต้นสนอะไรบ้าง
มันไม่มีวันนี้มันมีแค่นี้เอ่อ
ไม่มี เดี๋ยวอีกแล้วก็หมูที่เหลือ
จาก ซีพี
สามสามชั้น แล้วอะไรอ่ะในมือถืออะไรอ่ะ
อันนี้คือเขาเรียกว่าเป็นพริกแกงสำเร็จ
พริกแกงสำเร็จ
อ่าพริก
ก็พริกแกงทั่วไปป่ะ
ก็ไม่ไม่รู้เหมือนกันแต่
หาซื้อในตลาดเนี่ยนะ
น่าจะมีอยู่ครับในตลาด ก็พริกแกงทั่วไปครับก็
พริกแกงเหนือกับพริกแกงไทยเหมือนกันป่ะ
ก็อาจจะคล้ายๆกัน
คล้ายๆกัน
อาจจะ
นิดหน่อย
นิดหน่อยอาจจะแตกต่างกันนิดหน่อย แล้วก็เท
ก็เราก็จะ คั่ว
คั่วพริกก่อน
คั่วพริกแล้วก็ผัดกับหมู
ผัดกับหมูใช่
เพื่อว่าให้หมูมัน มีรสชาติ
แล้วก็พริกมันหอม
อืม
มันก็ไม่ยากครับเมนูนี้ครับเราแต่อาจจะใช้เวลา
ก็ จะเมนูนี้อร่อยนะเนาะชอบ
มันใช้มันต้องใช้เวลาต้มนิดนึงแค่นั้นเองครับ
เออ เออแต่ผมชอบกินนะเมนูเนี้ย
แต่มันไม่ยากแต่มันไม่ยาก
แล้วจะกินกับอะไรอ่ะข้าวสวยเนี่ยเหรอ
ข้าวสวยครับข้าวสวย
โอ้โหถ้ามีข้าวเหนียวดีเลยนะ
เราก็ต้อง เราก็ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะครับ
เบาๆเบาๆ
ใช้ไฟเบา
เออเสร็จแล้วเสร็จแล้วเราก็เติมน้ำลงไปใช่ไหม
ๆใช่
น้ำอะไรอ่ะ
น้ำเปล่าน้ำประปาเหมือนเดิม
ก็
แล้วก็ดูปริมาณของ อ่าเครื่องเรานะ
เออ ลองกะกะดู
จะกะดู
อ่ามาดูมาดูมาดู
ว่าจะประมาณ
อันนี้มันกี่กรัมมันกี่บาทแล้วเนี่ย ฮะ
อ่ากำละกำละสิบบาทอันนี้
แล้วซื้อแล้วซื้อมาเท่าไหร่
อันนี้ประมาณ สามสิบบาทครับ
สามสิบบาทก็อ่ะสามกรัมประมาณสามกรัม
อ่าสาม สามครับตกราคาสามสิบบาท ห้าบาท
อืม
แล้วก็หมูอีก มือนี้ไม่ถึงร้อยครับไม่ถึงร้อยพริกแกงอีกสิบบาท
ไม่ถึงร้อยถึงร้อย อืม
ไม่ถึงร้อยครับ
พริกแกงนี่มันใส่เกือบเกือบเกือบครึ่งถุงป่ะเนี่ย
ก็ประมาณนั้นอาจจะเลยขึ้นถึงนิดนึง
อันนี้เมื่อกี้นี่ถุงเต็มเลยใช่ไหม
ถุงเต็มไม่มันไม่เต็มอยู่ประมาณนี้ครับ
เออ
แล้วก็ถูกเนี่ยประมาณนี้ครับ
อืมเออ
เราใส่ไป อ่าเส้นหนึ่งส่วนสามไอ
เออหนึ่งส่วนสามมา ประมาณประมาณประมาณ
มากมาก
เกือบเกือบครึ่งอ่ะเกือบเกือบครึ่ง
ตอนนี้เราก็เอาหมูลงเลยนะครับ
อ่ะผัดสักนิดนึง
ครับ
พอให้มันมีกลิ่นหอมแล้วก็
ของพริกนิดนึงให้มันติดพริกนิดนึง
อืม แล้วก็ผัดลงไป
ไม่ยากไม่ยาก หลังจากเอาหมูลงแล้วก็เพิ่มไฟนิดนึง
อืม กลิ่นมาละกลิ่นมาละหมูนี่เราผัดให้สุกเลยป่ะ
ก็ไม่จำเป็นต้องสุกมากเพราะเราต้องต้มอยู่แล้วครับเราต้องเทน้ำลงไปอยู่เลย
เราต้มอยู่แล้วนะ
ตอนนี้เราหาขนอเราก่อนนะครับ
ขนอขนอในตู้มีไหม
ขนอขนอก้อน น่าจะหมด
หมดแล้วทำไง
หมดแล้วใช้ขนอผม
ขนอผงเรามีด้วย ขนอผงหรือว่ารสดี
ไม่มี
เดี๋ยวดูตู้เย็นดิ ตู้เย็น
มีเปล่าพี่
ไม่มีอ่ะมีแต่อาหารแมว นี่ไง กลิ่นมาแล้ว ใส่น้ำลงไปนิดนึง
นิดนึงครับ
นิดนึงก่อน <coughs> เดี๋ยวมันจะไหม้
ใช่
อ่ะกระทะมันไม่ตรงอ๋อเข้า
อ่าตอนนี้ข้าวเราสุกแล้วครับ
เข้าสุกแล้วเข้าสุกแล้ว
อ่าข้าวสุกแล้วครับมันเตือนครับเราก็เอาข้าว
<coughs> ข้าวเก่าใส่ลงไปด้วยไปอุ่น
ข้าวเปล่าเทลงไปอุ่นไว้
หมดหม้อไหมเนี่ยคิดว่าวันนี้
ไม่หมดหน้าคนเจ้าของบ้านน่าจะผัดปลากระป๋อง ผัดข้าวผัดปลากระป๋องอยู่
อ๋อ ผมมาอยู่คนเดียวก็ผมว่าทำให้ดูไม่ได้หรอกมันไม่มีคนถือกล้อง
เออ
<coughs> จะผัดปลากระจะทำข้าวผัดปลากระป๋องให้ดู
หลังจากนั้นเราก็เติมน้ำลงไปครับ
เป็นข้าวผัดที่ขี้เหร่เป็น เมนูที่ขี้เหร่มาก
เราเติมน้ำลงไปนะครับ
เติมน้ำลงไปเลย
เติมอีก
ต้องรอให้เดือดก่อนไหมแล้วเราก็ถึงใส่ผักลงไป
ใช่ครับ
ผักกับวุ้นเส้นอันไหนใส่เราใส่อะไรก่อน
อ่าผักใส่ก่อนวุ้นเส้นวุ้นเส้นสุกง่ายกว่า
เออใส่แป๊บเดียวก็ยกขึ้นเลยเลย
ครับผม ใส่นิดนึงครับน้ำใส่นิดนึง
เราใส่น้ำไปกี่แก้วละ
อ่าแก้วนี้แก้วที่สาม
แก้วสาม
ครับผม แก้วที่สามประมาณสามแก้วนะครับอ่าอ่าประมาณสามแก้ว
ไหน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 สามแก้วสามแก้ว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 ยาวๆเนี่ยสามแก้ว
อ่าโอเค เสร็จปุ๊บนี่นะครับคนอของเรา
รสดีเดี๋ยวบอกรสดี
เดี๋ยวนี้มันแข็งโป๊กไปคนอละ
เอาเหรอ
อืม
อะไรวะ
แต่มันจะชื้น นี่ครับคนอของเรา
โอ้เป็นก้อนเป็นก้อนดีนะ
ก้อนใหญ่มาก
แล้วทำไงอ่ะ
หาช้อนตักลงไป โอเคประมาณ
โอ้โห
เท่าประมาณคนอ
ขนมกี่ก้อนเนี่ย
ประมาณแปดก้อนมั้ง นิดเดียวนิดเดียว
นี่มันมันอร่อยเพราะอะไรวะเนี่ย
อร่อยเพราะเพราะรสดี
ที่บ้านนี้ไม่ค่อยได้ทำกับข้าวก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ มันก็จะ อะไรก็แข็งไปหมดขนาดน้ำปลายังเป็นเกลือเลยอ่ะ
อ่ะหลังจากนั้นเราก็รอไปนะครับ
อ๋อ
ก็ไม่นานครับเดี๋ยวรอน้ำมันเดือดแล้วก็เราก็เทเอาผักลงเลยครับประมาณ
อ่าโอเค ก็เดี๋ยวเรารอน้ำเดือดแล้วเดี๋ยวเรามาดู
อ่าจนหน้าตอนนี้เราก็ต้องเร่งไฟให้สุดเลยครับโอเคแป๊บนึงครับ
โอเคกันเดี๋ยว เดี๋ยวรอกันแป๊บนึงแล้วกันเนาะ
ไม่ถึง หกเจ็ดไม่ถึงสิบนาทีน่าจะเดือดแล้วครับแล้วเราเราเอาผักลงไปนะครับน้ำเราก็เดือด
มาน้ำเดือดแล้วโอ้โหเดือดปูดเลย
น้ำเดือดแล้ว นี่เราก็จะเอาผักลงครับ
ไม่เด็ดไม่เดือดเลยเลยเหรอ
ไม่เด็ดแล้วเราต้องรูดอยู่แล้วครับ
อ๋อเวลากินนะรูดเอา
ต้องรูดเอาไม่เด็ดเสร็จ
ต้องสอนต้องเราต้องสาธิตวิธีการกินด้วยป่ะ
ก็น่าจะสาธิตให้ดูนะ ว่าเราจะได้ถ่ายแบบครอบครัวเราไงทุกคนที่เขากินกัน
อ่าเดี๋ยวมื้อนี้เราก่อนที่ว่าจะกลับเชียงใหม่กัน
อ่า ใช่
เดี๋ยวจะถ่ายกันทุกคนเลยเนาะ
ใช่
แล้วเดี๋ยวเราก็เดี๋ยวจะได้ อ่าแท็กกันไป
อ่าโอเค
นะก็เดี๋ยว
นี่นะครับ
ก็เดี๋ยวเรากินเอ่อก่อนที่จะกลับเชียงใหม่กันอย่าแต่อย่าพูดว่าเป็นมื้อสุดท้ายนะไม่ดีนะ
ไม่ใช่ครับเนี่ยมื้อก่อนกลับเชียงใหม่
<laughs> เออ
หลังจากนั้นเราก็รอประมาณอีกสักสิบห้านาที
โอ้โห สิบห้าที
ให้ผัก
ให้ผักสุกก่อน
ผักสุกแล้วเราก็จะเอาวุ้นเส้นใส่แล้วเราก็
แล้วก็ ไอ้มังกรคู่ใส่ลงไป เราต้องเราใส่ลุงอินเราใส่วะเนี่ย
ลุงอินเมนูนี้ไม่เกี่ยวครับเมนูลุงอินลุงอินหมดไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ
เออ
ลุงอินเมนูนี้ไม่เกี่ยวครับ
อ่าโอเคก็เดี๋ยวผักสุกแล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนขั้นตอนสุดท้ายกัน
โอเค
นะครับ ผักของเราก็ใกล้จะสุกแล้ว
ใกล้จะสุกแล้วครับเราจะให้
แล้วก้านเกินมันไม่ใส่ลงไปด้วยเหรอ
ไม่ไม่ก้านเราไม่กินครับ
ไม่ต้องใช่ไหม
ไม่ต้องเอาแต่ใบมันให้มันสุกก็พอ
โอ้โอ้โหมัน
เสร็จปุ๊บหลังจากนั้นเราก็
อืม
มาตัด
โอ้โหหิวเลยว่ะตอนเนี้ย
เส้น
หิวเลยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว ว่าจะกินกาแฟก็ยัง กลัวอิ่มกลัวกินข้าวไม่อร่อยเนี่ย
ตัดวุ้นเส้นลงไป
ดูสิ ตัดหน่อย
โอ้โหนี่ครับวุ้นเส้นของเรา
ตัดหัวตัดท้าย
ตัดหัวตัดท้ายอ๋อ
เดี๋ยวพอนะ
ให้มันยาวเกินครับ
อ่า ก็ใส่ไปเลย
เราก็ ละเลงวุ้นเส้นลงไป แค่นี้ครับก็รอวุ้นเส้นสุกก็กินได้แล้วครับไม่มีอะไรมาก
โอเคแค่นี้เมนูแค่เมนูนี้อร่อยนะเนาะ
อร่อย
อร่อยอร่อย
อร่อย
ทำไม่ยากด้วยทำไม่ยากทำไม่ยากบางคนก็ใส่ปลาแห้งไปด้วยใช่ไหม
แล้ว อ่าเมนูนี้ถ้าเกิดว่าเขาเรียกว่า ชะอมอ่ะถ้าเกิดเอาไปลงทำเป็นเป็นพวกแกงพวกพวกเนี้ยกลิ่นมันจะไม่ฉุน
อืม อืม กินจะไม่ฉุนเพราะมัน
ครับสำหรับคนที่กลัวไอ้ กลัวกลิ่นชะอม
อืม
บอกไว้เลยว่ากลิ่นมันจะไม่ฉุน
เพราะว่ามาโดนนั่นนั่นกบไปใช่ไหมพริกปะ
ใช่พริกไปพวกพริกแกงพวกเครื่องปรุงกบไปถ้า
อืม
ถ้าอย่างเหมือนเราไปใส่ไข่เจียวน่ะอันนั้นกลิ่นชะอมมันจะสุกไอ้มันจะฉุนนิดนึง
กิน นะ เออกินจะแรงกินจะแรง
ครับผม
โอเคก็เดี๋ยว
มาดูตอนกินกัน
เสร็จเดี๋ยวเราไปสาธิตกันกินกัน
ใช่
โอเคครับ